ต่อไปเป็นปฏิโลมปุจฉา เปิดหนังสือไปที่หน้า196 สันนิษฐาน โสตาจักไม่เกิด สังสยะท่อนแรกแต่จักขาจักเกิด สังสยะท่อนที่สองจักขาก็จักไม่เกิด เริ่มต้นหาองค์ธรรมที่สันนิษฐาน คือโสตาจักไม่เกิด เนื่องจากเป็นการสามปุคละ เราจะต้อง คิด สองการ ควบคู่กันไป ที่ต้องคิดสองการก็เนื่องจากว่า องค์ธรรม เป็นองค์ธรรมที่ พูดถึงปัจจุบันการ เราจะสังเกตเห็นได้จากเวลาเรา กล่าวองค์ธรรม เช่นขาหน้า กับขาหลังหรือขาเกิดกับขาตาย เราจะใช้คำว่าซึ่งกำลังเกิดและกำลังตาย คำว่ากำลัง เกิดกำลังตายนั่นเป็นสำนวนสำเนียงของปัจจุบัน สรุปง่ายๆก็คือว่าองค์ธรรม ทุกองค์ธรรม ในแต่ละการเนี่ย จะใช้สำนวนว่ากำลังกำลังกำลังทั้งนั้นเลย เมื่อองค์ธรรม เป็นปัจจุบัน แต่ว่า คำถาม เป็นอนาคต เราจึงต้อง ใช้ หัวข้อ เปรียบเทียบสองหัวข้อ อันดับแรก ให้ดูที่คำถามว่าโสตาจักไม่เกิดในอนาคต เราก็มาเขียนอนาคตไว้ โสตาจักไม่เกิด ซึ่งเป็นปัจจนิก การสามปุคละองค์ธรรมที่มาก่อนและแน่นอนกว่าเพื่อนก็คือปัจฉิ หรือปัจฉิมะ ปัจฉิมะหรือปัจฉิเนี่ย เป็นบุคคลที่ เกิดตายหรือกำลังเกิดกำลังตายกำลังปรินิพพานได้อยู่ในสามภูมิก็คือในกาม ในรูปในอรูป บุคคลเหล่านี้ เมื่อปรินิพพานแล้ว จะไม่ไปเกิดในอนาคตอีกต่อไป เมื่อไม่ไปเกิดในอนาคตอีกต่อไปก็จะไม่มีโสตาเกิด เรียกว่าโสตาจักไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านี้นั่นเอง จากนั้น ไปดูต่อว่าในส่วนที่ไม่ใช่ปัจฉิ ยังมีไหมที่ไปเกิดแล้วไปเกิดในอนาคตกาลแล้ว แต่ โสตา ไม่ได้ ไปเกิดด้วยหรือโสตาไปเกิดด้วยไม่ได้หรือโสตาไม่เกิด ซึ่ง ที่แน่นอนก็คือต้องเป็นภูมิที่โสตาเกิดไม่ได้ นั่นก็คือ อรูปภูมิ ดังนั้น องค์ธรรมของสันนิษฐาน ซึ่งต้องการองค์ธรรมที่โสตาจักไม่เกิด จึงมีสองกลุ่มกลุ่มแรกปัจฉิมะสาม กลุ่มที่สองอรูป จากนั้น เรามาดูในฝั่งปัจจุบันซึ่งเป็นฝั่งสำคัญ เนื่องจากเวลาเรากล่าวองค์ธรรม เราจะกล่าวองค์ธรรมในนามปัจจุบันเท่านั้น เมื่อคู่ปัจฉิมะสามเนี่ยเป็นปัจจุบัน อย่างที่บอกไปว่าบุคคลเหล่านี้ปรินิพพานแล้วไม่ไปเกิดต่อ ก็แปลว่าเป็นบุคคลที่กำลังเกิดกำลังปรินิพพานในปัจจุบันภูมิเหล่านี้ เป็นปัจจุบันอยู่แล้ว ส่วน บุคคลที่จะไปเกิดในอรูปภูมิในอนาคตกาล แล้วจะไม่มีโสตาเกิดเพราะเป็นภูมิที่โสตาเกิดไม่ได้นั้น อยากทราบว่าปัจจุบันนี้บุคคลเหล่านั้นกำลังเป็นใคร อยู่ที่ไหนได้บ้าง ตอบว่า หนึ่งเป็นบุคคลที่กำลังเกิดกำลังตายในกามตรงนี้ต้องใส่ขาให้ด้วยนะสองขา ขาเกิดกับขาตาย สองต้องเป็นบุคคลที่กำลังเกิดกำลังตายในรูป สามต้องเป็นบุคคลที่กำลังเกิดกำลังตายในอรูป บุคคลสามจำพวกนี้ ก็คือบุคคลที่กำลังเกิดกำลังตายในกามในรูปในอรูปสามจำพวกนี้ หลังจากตายแล้วเขามีสิทธิ์มีโอกาสไปเกิดในอรูปได้ เรียกว่าสามไปอรูป สามไปอรูป จากนั้นเราก็มาดูสังสยะท่อนแรกซึ่งต้องการองค์ธรรมที่แต่จักขาจักเกิด ในคู่ก่อนๆ โดยเฉพาะ คู่ที่เกี่ยวข้องกับจักขาโสตาโสตาจักขาเช่นนี้ อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าจักขาโสตาโสตาจักขาเนี่ย เกิด ในภูมิเดียวกัน ไม่เกิดก็ไม่เกิดในภูมิเดียวกันเท่ากันดังนั้น จึงวิสัชนาว่าอามันตานั่นหมายความว่า จักขาจักเกิดโดยไม่สนใจโสตาว่าโสตาจักไม่เกิด จักขาก็ต้องจักไม่เกิด ไม่มีโสตา จักไม่เกิดจะมีจักขาจักเกิดไม่ได้ วิธีการสังเกต เพื่อความเข้าใจที่ ชัดคมกว่านี้ก็คือ สังสยะท่อนแรกที่ต้องการองค์ธรรมที่จักขาจักเกิดก็ให้ไปดูที่สองกลุ่มนี้ ก็คือที่ปัจฉิมะสามกับอรูป ว่าปัจฉิมะสามเนี่ยโสตาจักเกิดไหมก็ไม่อยู่ดีเพราะเป็นปัจฉิ และอรูปสามหมายถึงอรูปหมายถึง คนที่จะไปเกิดในอรูปเนี่ยเมื่อไปเกิดแล้วจะมีจักขาเกิดไหมก็ไม่มี ดังนั้นองค์ธรรมที่ต้องการว่าจักขาจักเกิดจึงไม่มี ท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบก็ตกเป็นคำตอบของท่อนที่สองท่อนเดียว ตอบคำเดียว แปลคำเดียวว่าอามันตาใช่ องค์ธรรมของอามันตาก็คือองค์ธรรมเดียวกันกับสันนิฐานบทยังไงอย่างนั้น สรุปก็คือได้ปัจฉิสามอรูปสาม ทีนี้เราจะมาดูองค์ธรรมเวลาจำแนกองค์ธรรมปัจฉิสามจำแนกอย่างไร อรูปสามหรือสามไปอรูปจำแนกอย่างไร ปัจฉิสาม เรามาจำแนกองค์ธรรมเป็นอย่างนี้ ปัจฉิสามคือกามรูปอรูป กามรูปถ้ามาด้วยกันหรือในหมวดองค์ธรรมเดียวกันแบบนี้เราจะรวมเป็นปัญจทันที และเมื่อเรารวมกามรูปเป็นปัญจอรูปเราจะเปลี่ยนเป็นจตุ จตุแปลว่าสี่ปัญจะแปลว่าห้า ถามว่าสี่กับห้าใครอยู่หน้าใครอยู่หลังก็ต้องตอบว่าสี่อยู่หน้าห้าอยู่หลัง อันนี้คือลำดับ จากนั้นเราจะมาดูองค์ธรรม ปัจฉิในที่นี้หรือปัจฉิทั้งสามภูมินี้เนี่ยมาทั้งสองขา ทั้งกำลังเกิดและกำลังปรินิพพาน เวลาแสดงองค์ธรรมเราจะแยกเป็นขาเกิดส่วนหนึ่งขาปรินิพพานอีกส่วนหนึ่ง ก็คือขาเกิดก็คือติหนึ่งผลเสขะสาม ที่เป็นปัจฉิมภวิกะซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิ อรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิ ปัจฉิสามเราจะจำแนกองค์ธรรมอย่างนี้ตลอดไป ต่อไปมาดูอรูปสามก็คือ กามรูปอรูปที่ตายแล้วจะไปเกิดในอรูปเราเรียกภาษาง่ายๆว่าอรูปสามหรือสามไปอรูป ก็จะมีกามรูป ไปอรูป แล้วก็อรูปไปอรูปซ้ำ กามรูปไปอรูปเราจะแยกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยกลุ่มขาเกิด กำลังเกิดในกามในรูปแล้วไปอรูป แล้วก็จะปรินิพพานที่อรูป อีกกลุ่มหนึ่ง กำลังเกิดกำลังตายในกามในรูปแล้วจะไปอรูป แล้วจะปรินิพพานในอรูป กามรูปเราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มขาเกิด ขาเดียวหนึ่งกลุ่ม กลุ่มสองขาอีกหนึ่งกลุ่ม ส่วนอรูป ปัจจุบันก็กำลังเกิดกำลังตายในอรูปภูมิที่จะไปต่อ ก็เป็นอรูป เรียกว่าไปอรูปประภูมิเดิมหรือซ้ำภูมิ นั้นก็ไปทีเดียวเลยสองคนไม่ต้องแยกเป็นขาเกิด ต่างหากสองขาต่างหากเหมือนข้างบน อรูปสองขาไปอรูปซ้ำ แล้วก็จะปรินิพพานที่อรูป ที่ต้องกำชับด้วยคำว่าแล้วจะปรินิพพาน เช่นกามรูปขาเกิด ไปอรูปแล้วจะปรินิพพานที่อรูปก็ดีกามรูปสองขาไปอรูปแล้วจะปรินิพพานที่อรูปก็ดี อรูปสองขาไปอรูปซ้ำแล้วจะปรินิพพานที่อรูปก็ดี ถามว่าทำไมต้องกำชับ หรือกำกับด้วยคำว่าแล้วจะปรินิพพาน ตอบว่า เพราะว่าสันนิษฐานเนี่ยกำกับไว้ว่า โสตาจะต้องไม่เกิดในอนาคต โสตาจะต้องไม่เกิดในอนาคตคำว่าโสตาจะต้องไม่เกิดในอนาคตเนี่ยไม่ได้หมายถึงเฉพาะภพถัดไปหรือภพที่สองเท่านั้น ก็คือภพต่อต่อไปตั้งแต่ภพที่สองเป็นต้นไปนั่นเอง สมมติว่าเราไม่กำกับหรือกำชับด้วยคำว่าแล้วจะปรินิพพานไว้เนี่ย ยกตัวอย่างเช่น จากกามรูปขาเกิดไปอรูป จากอรูป สามารถลงมากามได้ ถ้าไม่กำชับด้วยคำว่าแล้วจะปรินิพพานเมื่อจากอรูปลงมากามได้ก็จะกลายเป็นว่าโสตาจะเกิดมันก็จะขัดกันกับสันนิษฐาน ดังนั้นเราจึงต้องใส่คำว่าแล้วจะปรินิพพาน ในคู่อื่นๆก็เช่นเดียวกันที่ต้องกำชับหรือกำกับด้วยคำว่าแล้วจะปรินิพพานก็เพราะว่า เพื่อไม่ให้ขัด โดยเฉพาะสันนิษฐานไม่งั้นจะขัดกับสันนิษฐานทันที ในคู่ต่อไปก็จะอธิบาย ลงรายละเอียดไปทีละเล็กทีละน้อยให้ฟังอย่างนี้ตลอดไป ต่อไปเราจะมาอ่านพร้อมกัน คู่นี้เป็นปัจจนิก สามละ ปฏิโลมปุจฉาโสตากับจักขา ยัสสะวาปนะโสตายตนังโนปัจฉิสติตัสสะจักขายตนังโนปัจฉิสติติ หรือว่าโสตายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลใด จักขายตนะก็จักไม่เกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกะบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิ อรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุตฌานภูมิ ที่จะได้มรรคเบื้องต่ำ แล้วจะและจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ผลเสกบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุตฌานภูมิ และจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ผลเสกบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิ และจะเกิดในอรูปภูมิภูมิใดภูมิหนึ่งอีก เว้นภูมิที่ต่ำกว่าแล้วจะปรินิพพาน